จะบอกว่าตั้งใจใช่ไหม ถ่ายรูปถ่ายรูป อันนี้วงดุริยางค์ของ โรงเรียนสุวรรณชัยภูมินะคะ พี่ๆของเราหลายคนก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนยะหริ่งด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ ขบวนพาเหรดกีฬาสีปีนี้นะคะ นำโดยกองกลางนะคะของเรา โรงเรียนยะหริ่งมาด้วยสีแดงค่ะ วิทยากำลังถ่ายรูปอยู่นะคะ ทาไม้หนึ่งนะคะ น้องมะนะคะ ตอนนะ นะคะ แล้วก็โอ้คุณครูลืมชื่อหมดแล้วนะคะนนทกร กับน้องเดือนนะคะ อัญเชิญพระบรมรูปนะคะ ชาฟี อันนี้ก็คือธงสีต่างๆ ทำธงให้ดีลูกทำธงให้ดี ธงอย่าให้โดนพื้นค่ะ แรกของเรานะคะสีชมพูนำโดยสลวาค่ะ แล้วก็นฟันนะคะ โอ้สวยมากค่ะสีชมพูนะคะจำไม่ได้กันเลยแต่ละคน สวยมาก สวยมากนี่แม่สีนะคะแม่สีนะคะคุณครูอาริตาของเรา นี่ค่ะ นี่ดรัมเมเยอร์ของสีอีกนะคะสวยมากค่ะ ตามมาด้วยขบวนของอนุบาลสีชมพูนะคะ กำกับโดยคุณครูหนิงของเราค่ะ สวยมากค่ะสวยมากบุษบาตากลมในโอ้สวยค่ะ สวยมาก มีดรัมเมเยอร์เรามีหลายไซส์นะคะสีนี้นะคะดรัมเมเยอร์อนุบาล โอ้สวยมากมีวิ้งวิ้ง glitter ด้วยนะคะ สวยมากนะคะคุณครูก็จะคอยจัดขบวนอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อความสวยงาม มีป้ายด้วยนะคะ ใช้เงินอย่างมีสติ คิดสักนิดก่อนซื้ออะไร จะช้อปปิ้งอะไรคิดก่อนโอ้โหมีเงินด้วยนะคะโอ้โห 50 บาทมีเหรียญด้วยนะคะ สวยงามมาก ถ้ารู้จักออมสักวันโชคชะตาจะยอมให้คุณร่ำรวย เยี่ยมมาก ตามด้วยขบวนนักกีฬาและกองเชียร์ของน้องๆอนุบาลสีชมพูนะคะ สวยงามมากผู้ปกครองก็คอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะคะ โอ้ยนะคะ น่ารักจริงๆ คุณครูสีชมพูนะคะ คุณครูสีชมพูโบกมือหน่อยค่ะ คุณครู ฮัลโหลกองเชียร์สีชมพูนะคะนำโดยนาดานะคะ คุณครูค่ะ คุณครูแฟนซีโอ้โหแฟนซีแคนดี้นะคะ คุณครูชดาทานะคะ เป็นผู้ควบคุมบริเวณนี้มีเงินกันทั่วหน้าเลยนะคะครูขอได้ไหมไปซื้อน้ำหน่อยออมวันนี้วันหน้าสบาย เงินไม่อาจซื้อความสุขแต่ซื้อของขวัญได้โอเคนะคะ นักกีฬา โอ้คุณเอาฟันนะคะ ขอสักอันได้ไหมน่ากินมาก โอ้โหแคนดี้เราเยอะมากค่ะ โอ้ยสุดยอดมากๆนะคะ ครูซูค่ะครูซูของเรานะคะ โอเค จบแล้วนะคะขบวนสีชมพู กำลังใจนะคะ ผู้ปกครองแล้วก็พ่อค้าแม่ขายของเราตอนนี้เราอยู่ที่จุด เซเว่นนะคะ ผู้ปกครองก็จะเยอะมากนะคะ มาคอยให้กำลังใจเด็กๆขอบคุณคุณตำรวจด้วยนะคะ จุดนี้ผู้ปกครองก็จะเยอะมากนะคะ มาคอยให้กำลังใจนะคะ ตรงนี้แดดแรงนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าอำเภอยะหริ่งนะคะ ขบวนสีฟ้ามาแล้วนะคะนำโดย กลองวงกลองดุริยางค์จากคุณครูจารึกนะคะนี่ค่ะ ตีกลองของเรานะคะ สีฟ้านะคะนำโดยโซเนีย แสงนะคะ คุณครูกำลังหามุมชามีนนะคะ สวยมากนะคะ แต่ละคน ชาชานะคะ วันนี้ชาชาถอดแว่นสวยมากค่ะ นี่นะคะ สวยจริงๆ สีฟ้านะคะ น้องน้อยของเรานะคะ โอ้โห หล่อจังเลยลูก มองกล้องหน่อยนะคะโอเค คุณครูสีฟ้าของเรานะคะ คุณครูราฮายาค่ะควบคุมขบวนอนุบาลของเรานะคะ น้องๆสวยมาก ขบวนสีฟ้าของเราก็จะเป็นธีมน้ำทะเลนะคะ สวยมากนี่พร้อมไปเที่ยวทะเลกันนะคะครูบ้าของเราค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่ก็จูงน้องๆมาด้วยนี่น้องอนุบาลเท่าไหร่คะเนี่ย อนุบาลหนึ่งโอ้โหน่ารักจริงๆคุณแม่ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะคุณแม่น่ารักจริงๆเลย นี่ค่ะฮาวายเอียนของเรานะคะ ไม่เห็นหน้าเลยนะคะคนสวย สวยมากเลยนั่นแหละโอเคนะคะนักกีฬาสีฟ้านะคะพี่แป๋วสวัสดีค่ะคุณครูพนิดานะคะ แล้วก็อันนี้คุณครูฝึกสอนนะคะ ฟาเรีย ไหวไหมลูกค่อยๆเดินนะคะ สวยมากค่ะสวยมากค่ะครูตรวจนะคะผู้รังสรรค์ สัตว์ทะเลทั้งหลายของเรานะคะโอ้นานีสวยมากสวยมากค่ะ สัตว์ทะเลของเรานะคะ อีกนิดเดียวลูก มีแมงกะพรุนด้วยนะคะแล้วก็มีชาวประมง สาเกตเกาะนะคะป้ายจับดีๆลูกมองไม่เห็นเลยห่างๆหน่อยมันมองไม่เห็นว่าเขียนว่าอะไรนะคะโอเคคุณครูสุรอยดานะคะ วันนี้วิ่งมาเหนื่อยมากวิ่งมาถึงนี่เดี๋ยวจะเดินไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็ นี่ขบวน กองเชียร์ของเรานะคะครูมะควบคุมนะคะ เรามาดูคำขวัญอำเภอยะหริ่งของเรานะคะใช่จบด้วยคำขวัญอำเภอยะหริ่งครูอ่านหน่อยค่ะ
แดนประมงดงน้ำตาลบ้านเมืองเก่านกเขาดีมีหาดสวยรวยป่าชายเลนค่ะ
โอเค เยี่ยมค่ะส่วนนี้คือวงดุริยางค์ของเรานะคะเดี๋ยว เราไปดูฉบับเต็ม ข้างในกันนะคะ นะคะ ตีได้สวยมาก โอ้โหสีเหลืองค่ะนำโดยวีราสวยมากนะคะโอ้โหอานัสเราก็ใช่ย่อยหล่อสุดๆวันนี้โอ้โหนะคะครูซอบาค่ะครูซอบาเดี๋ยวจะไปถ่ายต่อใน ตากล้องของเรานะคะวันนี้คุณจัด
อย่าเพิ่งเลี้ยวให้เขาไปก่อน
เรากองเชียร์ตัวน้อยนะคะ บ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายเลย น่ารักจริง สีเหลืองสวยมาก เรามาดูสีเหลืองกันนะคะ โอ้มุมนี้แดดดีนะคะสวยมาก สวยกันทุกคนเลยอัลลาม น้องมาเหรอนั้นโอ้ยสวยโอ้ยสวยมากเลย โอ้โห แต่มียอดจิ๋วก็สวยคุณครูนะคะ โอ้ย น่ารักสุดๆดูผู้ปกครองนะคะโอ้โหสวยจังเลยไปเลยลูกไปเลยไปเลยอ่ะไปเลย แฟนซีอนุบาลตัวน้อยนะคะ ยิ้มหน่อยค่ะ สวยมากนะคะโดยคุณครูยาบซ้อนะคะ และคุณครูน้องฝึกสอนของเรานะคะครูดานะคะครูดาโอเค คุณครูศิษย์เก่าจำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> ลืมทุกทีดูคุณแม่จัดแถวน่ารักมากนะคะอ๋อมีตังนะคะมีตังนะคะเชียร์ลีดเดอร์ของเราโอ้โห สีนี้สปอร์ตมากสวยมากลูกสวยจริงๆเอาแฟนซีของเรานะคะน้องฟ้านะคะ แม่สีนะคะแม่สีนะคะสีเหลืองสู้ๆโอ้โหนี่เน้นโซเชียลนะคะอ๋อมีตัวการ์ตูนตลกด้วยนักกีฬานะคะ นักกีฬาสีเหลืองนะคะเดี๋ยวเรามาดู โบกมือค่ะโบกมือลูก เดี๋ยวเรามาดู กองเชียร์นะคะกองเชียร์ป้ายเทคโนโลยี มีทั้งคุณและโทษเลือกใช้ประโยชน์เลือกใช้ประโยชน์ให้เป็น นะคะ ติดเรียนดีกว่าอย่าไปติดเกม โอเคสุดยอดมากค่ะ ชีวิตตากล้องนะคะ วิ่งค่ะ โอ้ย สุดยอดมากเหงื่อแตกเลย เก่งมากนั่นนี่เก่งมาก เก่งมากลูกเก่งมาก เป่าเก่งมากเป่าเก่งมากลูก แล้วก็นี่คือ ตัวสีฟ้านะคะ ยาวเป็นนักปกครองนะคะมายืนให้กำลังใจเด็กๆนะคะ จะไปไหนอะสีฟ้า โอเคงั้นการินร้อนนี่เลย ความน่ารักของผู้ปกครองนะคะ รอให้กำลังใจเด็กๆนะคะ ตรงนี้เป็นสี่แยกหน้าโรงเรียนนะคะ อ๋อ คุณแม่นะคะ ถึงหน้าโรงเรียน
การอำนวยการจัดการแข่งขันเกียรติคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาในวันนี้ ยะหริ่งเกม2
เรียนนะครับแล้วก็ลูกนักเรียนนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณทางโรงเรียนยะหริ่งมาให้กับทางโรงเรียนยะหริ่งนะครับ ก็ถือว่านี่ก็คือเป็นความ
ล็อบสเตอร์ โฆษณาใน YouTube ใน YouTube พี่เปิดมาแล้วนะคะ นี่ก็ไม่
มัธยมศึกษานะคะ โรงเรียนจงรักสัตย์วิทยา และหลังจากนั้นนะคะได้เข้าร่วมนะคะ ประวัติการทำงานนะคะสำหรับ คุณครูบุญมันนะคะ พุทธศักราช
ยะหริ่งเกมเรากำลังจะลุกโชนขึ้นอีกครั้งแล้วนะคะ โดยคุณครูบูดีมันเจอามะ นักกีฬาทีมชาติ อะไรนะ กีฬาอะไรนะฮอกกี้นะคะ นักกีฬาฮอกกี้ทีมชาติปัตตานีของเรา นั่นเองนะคะ ซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อย ว้าว เท่มากนะคะ ครูพละโรงเรียนนี้หน้าตาดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ยังอ่านประวัติยาวมาก
จุดไฟแห่งยะหริ่งเกมของเราได้
เอ๊